สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคู่ทุกคน ทั้งไกลทั้งไกล นี่ลุงลมพามาใส่ไส้กุ้งครับ มาดักกุ้งครับ เป้าหมายกับเป้าหมายเก่าแล้วแต่ว่าหังน้ำขึ้นคักครับ น้ำขึ้นต้องลงนะน้ำใส่ครับ มาเบิ่งว่าลุงลมสิใส่แบบใดเบิ่งเพิ่นน่ะน้ำครับ มันได้มาแล้ว น้ำขึ้นหนักเลยครับ แต่ เฮาใส่ก็สิได้ ลงใส่ล่ะพี่น้อง ลงใส่ก่อน ลงใส่ในน้ำ ตอนใส่ลุงลมบ่ให้ได้เบิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่า บ่ซันหัวน้ำลึกน้ำตื้นต้องลงเบิ่งก่อน เฮาสิใส่เอาปลาซิวก่อนครับ ช่วงแรก ใส่ปลาซิว ใส่ปลาซิว ไปฮอดหกโมงแลง กัน มัน โอกาสดีก็สิใส่กุ้งค้างคืนไปเลยครับ เอาไปติดตามน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาพยายามสามหลังมาครับ กาสิมาเขียดน่ากิน สิ แกงใส่ ไข่มดแดงครับ ไปแง่มดแดงมาวันหนึ่งหันครับ ไปหักเอาห้างมัน ไข่หลายหลายพี่น้องเพิ่งดูเพิ่น ปวดแล้วแม่บ้านเอาปลาใส่แล้วครับ ได้หลายเตียบอยู่เด้ครับสามหลัง
บ่เบิด
กินบ่เบิดดอกผมว่า เอากำลังเขียดน่ากิน ทำหนึ่งก็พอแล้วมั้ง กินบ่เบิดดอก
บ่เบิดซ้ำนี่ดอก
กินบ่เบิดดอกสองคน หมูเหลือกันยังหลายอยู่ครับ
ตำใส่บักหุ่ง
อืม
ใส่ผงนัวกัน
แม่บ้านใส่ผงนัว ใส่ผงนัว
มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย
ต้นหอมเฮาก็เตรียมมาจากบ้านครับ ครับ ปลาแดกใส่จักน้อย ครับ เอามาตอนเที่ยงครับใส่แล้วตอนนี้บ่ายโมงครับชั่วโมงหนึ่งเข่าหลายแล้วครับพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งเข่าหลายแล้วปุ่น ใส่ผงนัว แล้วก็สิใส่
เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาทีหลัง
น้ำปลา ใส่ต้นหอม ครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อีกสักพักหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
เอาผักไปใส่ไปไปตำบักหุ่งถ่า
ใส่เลย ใส่ต้นหอมครับ ใส่ต้นหอม หอมหอม พ่อได้จำพ่อได้สดน้ำพี่น้อง มากินขอปลาพี่น้อง ฮะ ติดตามน้ำกันครับ หมาก็มานำเลยครับ หมาหมูปิ้งมานี่มานี่มานี่ อีอ้วน มานำ ขนาดดังห้อดังไฟ อย่างนั้น แม่บ้านก็สิมาตำบักฮุงเลยที่นี่พี่น้อง ตำบักฮุง มากินขอปลา เขาภูเขาครับ พี่ละ มากินเขาภูเขา เอา ถามมากินน้ำกันพี่น้อง มาครับมา มาครับมา คุณแล้วแล้วแน่กินห้อง แล้วแล้วมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหน้าตามันเป็นจังซี่ นั่นส้มตำผักเฮา พุ่นปลาซิวกุ้งเฮาไปเก็บมา
อืม
กินกับครับพุ่น อ้าวกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
พี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้อง ว่ะ อืม อืม มันแซ่บตรงหมอกไข่มดแดงของเรา ปลาซิวกับตำบักหุ่งพี่น้อง ปลาซิวกับตำบักหุ่ง อืม แซ่บตายพี่น้องเอ้า มากินน้ำกันเด้อ ลุงลมขอกินก่อน ไปพี่น้องไปยามปลาซิวกัน เอาใส่ตุ่มปลาซิวไปยามปลาซิวกันเบิ่งว่า มันสิถืกบ่ถืก เอาใส่ปลาซิวครับนี่ก็บ่าย สี่โมงแลงแล้วครับใกล้ค่ำแล้ว ยามเบิ่ง ว่ามันสิถืกบ่ถืก ไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งหลังแรกนำกันพี่น้อง หลังแรกนำกัน มาเบิ่งหลังแรก โอ้โห ถือพี่น้องถือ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  ครับถือถือ ไปเบิ่งคักๆใกล้ๆพี่น้อง ถือถือกว่าเห็นปะ โอ้ขาดหักครับ สองอันสามอัน ลวดหักแล้ว ถือครับพุ่น เห็นบ่ ปลาซิวครับพุ่น อ่ะ ติดตามนำกันพี่น้อง ครับ โอ้ยามไปแล้วหลายหลังพี่น้อง มัน น้ำมันเลิกเลยบ่ให้เบิ่งเอามาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง สวดโอ้ถือคักพุ่น พี่น้องพุ่น เห็นบ่ พุ่น ถือสุดหลังพี่น้อง พุ่น เห็นบ่ ปลาซิว อ่ะติดตามน้องกันขอเจ็บก่อนครับ ได้ปตกปลาอยู่นี่ ได้ปลาบ่ เออหลังนี่ก็ จมน้ำที่เสียวะ ให้น้ำลึกดิ ใส่บัว ดูนี่ มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง อยู่น้ำเลิกๆเลยตัวนี้ สวดโอ้ยผักหลายพี่น้องกว่า มึงดูเห็นปะ ปาดโถ เป็นโล่เลยพี่น้อง ก็เห็นปะครับ เอา ลุงลุมขอเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้มาเบื้องหลังนี้ ที่ถือคือวังหนึ่งหันบ่ ครับ โอ้ กระบ่ย่อยพี่น้อง กล่องทุกน้ำพี่น้อง อืม พี่น้อง ได้ปักหลายเลย วังหนึ่งหันได้เป็นโลเลยอันหลังเดียว โอ้ กล้องทุกน้ำพี่น้องเลย กล้องโกโปร กัน กันน้ำบ่ได้ไหมพี่น้อง มัน นี่ยังสึกหลอบุมัน กันน้ำบ่ได้ ว่า มันบ่เข่าเข่าอยู่ครับ ติดตามตำลุงล้มอีกใส่ไว้ก่อนครับเอากุ้งมื้อเช้า เอากุ้งมื้อเช้า เอาเบิ้งอีกจักหลังหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะเบิ้งอีกหลังหนึ่งกะ กะ พ่อไว้ก่อนเพราะว่ากล้อง ตกน้ำมัน เป็นมัวๆเลยพี่น้อง เอา เอาเบื้องหลังนี่พี่น้องโอ้ ต่ำตั้งแต่ยกขึ้นเลยพี่น้อง โอ้ ได้อยู่พี่น้องนั่น นั่น เอา ติดตามน้ำกันพี่น้องเอาลุงลมเถี่ยเอาให้เบิ้งซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปสรุปเที่ยเดียวอยู่ พุ่นละ อยู่บ้านพุ่นละ นี่ก็ ผลงาน เฮาครับผลเบิ่งดูกัน ยามมาเดี๋ยวนี้ครับ ปลาซิวสดๆยามมาเดี๋ยวนี้ ครับ เบิ่งดูผล มื้อเช้าก็สิเป็นกุ้งพี่น้อง กะมังไงเด้อพี่น้องเนี่ยว่ามันกะมังน้อยเด้อ เกือบเต็มครับ กำลังเรียกเอาปลาหมูเป็น ปลา ขาวหน่อย ปลานิ่นหน่อยออกครับ ส่งครับ อ่ะติดตามน้องกันพี่น้อง นี่เฮาพยายามกุ้งตอนเช้าครับ กับเด็กปลาซิว น้อยหนึ่งครับ กุ้งก็ได้หลายเติบอยู่ครับ มัน เงียมันเบิดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลมติดตามครับ กุ้งก็ตัวงามอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง